จัดทำโดยนักศึกษาวิชาทหารหญิง Jutamas sarapan ชั้นปีที่หนึ่ง สังกัดมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยขนอม โครงการแก้มลิง ความเป็นมาของโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิงเป็นแนวทางคิดในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการแก้ปัญหาอุทกภัย โดยองค์พระตระหนักถึงความรุนแรงของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงมีพระราชดำริโครงการแก้มลิง ขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงเวลาคลองระบายน้ำได้จึงค่อยระบายน้ำจากที่กักเก็บน้ำออกไป จึงสามารถลดปัญหาน้ำท่วมได้ แนวคิดของโครงการแก้มลิง แนวคิดของโครงการแก้มลิงเกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริถึงการที่ลิงอมกล้วยไว้กระพุ้งแก้ม จากนั้นจึงเป็นแนวทางพระราชดำริจึงเกิดขึ้นเป็นโครงการแก้มลิง เพื่อสร้างที่กักเก็บน้ำ ลักษณะและวิธีการของโครงการแก้มลิงเป็นลักษณะที่ดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบน เพื่อให้น้ำไหลลงคลองพลักน้ำที่ชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลงต่ำกว่าน้ำในคลอง น้ำในคลองจะไหลสู่ลงทะเลธรรมชาติ ต่อจากนั้นจะเริ่มสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่เป็นแก้มลิง ประเภทของโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิงมีสามขนาด คือ แก้มลิงขนาดใหญ่ แก้มลิงขนาดใหญ่คือสระน้ำที่เป็นบึงขนาดใหญ่ที่รวบรวมน้ำฝนจากพื้นที่บริเวณต่างๆนั้น โดยจะถูกกักเก็บน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่ง และระบายสู่ลำเนา พื้นที่กักเก็บน้ำเหล่านั้นได้แก่ เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ฝาย ทุ่งเกษตรกรรม เป็นต้น สอง แก้มลิงขนาดกลาง เป็นพื้นที่ชะลอน้ำที่มีขนาดเล็กกว่า ก่อสร้างในระดับลุ่มน้ำ มักเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง บึง คลอง เป็นต้น สาม แก้มลิงขนาดเล็ก คือแก้มลิงที่มีขนาดเล็กกว่าอาจจะเป็นพื้นที่สาธารณะ สนามเด็กเล่น ลานจอดรถ หรือสนามในบ้าน ทั้งนี้แก้มลิงที่อยู่ในพื้นที่เอกชนเรียกว่าแก้มลิงเอกชน ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ของราชการและรัฐวิสาหกิจจะเรียกว่าแก้มลิงสาธารณะ การจัดหาและออกแบบโครงการแก้มลิง การพิจารณาจัดหาพื้นที่กักเก็บน้ำนั้น ต้องทราบปริมาณน้ำผิวดิน อัตราการไหลของผิวดินมากที่สุด จะยอมปล่อยให้น้ำออกได้ในช่วงเวลาฝนตก โครงการระบายน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยจะใช้คลองที่ตั้งอยู่ชายทะเล ด้านจังหวัดสมุทรปราการทำหน้าที่เป็นทางเดินของน้ำ ตั้งแต่จังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ส่วนที่สองของคลองในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะใช้คลองมหาชัย คลองมะ คลองสนามชัย และคลองแม่น้ำท่าจีน ทำหน้าที่เป็นคลองรับน้ำในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร แล้วระบายลงสู่ทะเลด้านจังหวัดสมุทรปราสมุทรสาคร นอกจากนี้ยังโครงการแก้มลิงแม่น้ำท่าจีนตอนล่างเพื่อช่วยระบายน้ำท่วมให้เร็วขึ้น โดยใช้หลักการควบคุมแม่น้ำท่าจีนคือการเปิดน้ำระบายน้ำจำนวนมากลงสู่อ่าวไทย เมื่อระดับน้ำทะเลต่ำ ซึ่งโครงการจะประกอบไปด้วย สาม โครงการ คือ หนึ่ง โครงการแก้มลิงแม่น้ำท่าจีนตอนล่าง สอง โครงการแก้มลิงคลองมหาชัย คลองสนามชัย สาม โครงการแก้มลิงคลองสุนัขหอน ด้วยพระปรัชญาและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ห่วงใยพระสกนิกรของพระองค์ โครงการแก้มลิงจึงเกิดขึ้นและช่วยบรรเทาวิกฤตและความเดือดร้อนจากน้ำท่วมรอบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เบาบางลงได้ โดยอาศัยเพียงแค่วิธีการทางธรรมชาติ ขอบคุณค่ะ